เราหนีได้อยู่แล้ว มันดินมารอรอดินมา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 ต้องปิงดินมาต้องปิง
ไอ้ ไอ้โค้ดโอซีป่ะน้อง
กูเช็คกูเช็คโอซีเลยกูเช็คโอซีเลย
อืม พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
โหรอโหรอ โหรอโหรอจะชาร์โลนะ รอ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 
อืม
โอ้โห โหไว้โหไว้ โหรอโอ้ยไม่จ่ายวะ โหก่อนโหก่อน
เอ้ยมันไม่ไม่ทูบอก
มันมีบอมปะไม่เห็นบอมนะ
ไม่แน่ใจยังไม่เห็นเลย
โหรอโหรอ
มีแดมเนชั่นหัวกันไล่อะ
โหรอโอ้ยเฮียบาลานซ์โคตรเยอะ
กันผมไล่
อืม
โหโหไว้ก่อน
ดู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 เปอร์เซ็นต์หน่อยดูเปอร์เซ็นต์หน่อย
มีเฟกด้วยนะ
อืม
เก้าสิบสี่
โหก่อนโหก่อนโหก่อน โหโห
หัวหัวแข็งเพียบเลย
มีมีเพอร์มาสองคนใช่ปะ
ใช่ครับ
มีใครใครอ่ะโหรอ
อืม
สองคุณใหม่
พี่กับคุณใหม่
โอ้โห
ให้คุณสองลงเฟซกับมึงเลย
โหรอโหรอโหรอ รอรอรอ
กี่เปอร์เซ็นต์ละ แปดสิบเอ็ดแล้วแปดสิบเอ็ด
รอนะรอนะเดี๋ยวผมจะชาร์โลละรอก่อนรอก่อน
ผมลืมเบิก โอ ซี ครับตะกี้
โอ้โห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 
เราเราไม่
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ได้
โอ้โหชาโลชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามสองชาโลมาชาโลมาชาโลมา กลับมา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 โฮรอกลับมาโฮรอ
รับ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 เลยรับเลย
รอรับรอรับรอรับโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน โฮไว้โฮไว้โฮไว้ ซ้ายยืนหลังให้หมดเลยอ่ะคอยอยู่
ประตูหก ประตูหกเก้า
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ข้างหน้าทุกคน
เปอร์เซ็นต์
โฮรอโฮรอ เอ็นเกมมีปะโฮรอโฮรอ รอก่อนนะ รอรอ
กี่เปอร์เซ็นต์ละ หกสิบเจ็ดละได้ได้อีกหลายเจ็ดเลย ไป
โฮไว้โฮไว้โฮไว้ เป็นเกชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมา
เฮ้ย
กลับมากลับมากลับมา ระวัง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 รอเดฟรอเดฟมันลุกแล้วมันลุกแล้วรับรับรับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า
รับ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 มามาเลยชาโล
โอ้โหโหย่อไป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  บาลานซ์แม่งเยอะมากโหก่อนโหก่อน
คุณเคนกลับมาเร็วเฮ้ยเฮ้ย
กลับมากลับมาข้างหน้ากลับมา
รับคุณเคนมา
โหรอโหรอโหรอรับรับข้างหน้าหน่อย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 
คุณเคนไม่น่ารอดปะวะไม่น่ารอดวะรอดปะ
รับข้างหน้าหน่อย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 
ได้ได้รอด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 
รับข้างหน้าหน่อยแล้วมองหน้าประตูหน้าประตูชาโลในห้าสี่สามสองชาโลมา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  สวยสวยสวยกลับเข้ามากลับเข้ามา
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
โหรอโหรอ
หกสิบเจ็ดเหมือนเดิมมันไม่ตีเลยเว้ย
เจ็ดหกเจ็ด
โหโหโห โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
อืม
โหไว้โหไว้ มีปะรอรอรอห้าวิ
มีละมีละ
มันไม่มี จี เอ นี่หว่าผมไม่รู้โอกาสละ
รอรอรอ อืมโอ้โหแล้ว engage engage หน้าประตูในห้าสี่สามสอง engage engage หน้าประตูมาหน้าประตูมา กลับมากลับมากลับมา
ประตูห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นบตอน ตอน ตอนเฟกเอาเอาหัวไหนไปด้วย
รอ รับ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 ข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า
ห้าสิบเจ็ดรับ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 
รอรอรอ
สไปสไปถ้านบเฟก กดกดหัวไหนเลยนะครับ
โอเคครับ
รอรอรอ
เชื่อเราแต่หัวแข็งเข้ามาไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอบรอบนี้เพอเพอมาอีให้หน่อยเนาะ รอรอรอ
เดี๋ยวผมมีเองเดี๋ยวผมมีเอง
รอก่อนรอก่อน เป็นเกมหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 กลับมากลับมากลับมา สวยสวยสวยกลับมากลับมากลับมา รอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้า
รับหน้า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 ไม่ต้องเลมอนไม่ต้องเลมอน
รับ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 หน่อยรับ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 หน่อย
ไม่ต้องเลมอนไม่ต้องเลมอน
รับโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน
เบ็ดมันว่ะเหี้ยไม่
เนี่ยมันใจเย็นจังวะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ประตูห้าสิบห้า
มันโคตรใจเย็นเลยวะ
มันไม่ตีอะไรเลย
โฮรอโฮรอโฮรอ โฮรอ รอรอ engage engage หน้าประตูในห้าสี่สามสอง engage มา engage มาหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู พี ดับเบิลยู พีดับเบิลยู
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออ
ทีเดียว สวยสวยกลับมากลับมาโฮไว้
เอาเตรียมเล็บเตรียมเล็บเตรียมเล็บ
รอรับรอรับรอรับ โฮโฮไว้โฮไว้ เจ้ามันเอาค้อนมาทุกคนปะเนี่ย มันตีกันทางวะโฮโฮแล้วอ่ะ
มันเอาแค่หัวแข่งมาทุบอะดิ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โฮเหรอเออหัวแข็งมันไม่ค่อยเยอะนี่ว่า
ใช่
หัวแข็งมันน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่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 
โฮรอโฮรอ โฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน
ถ้า ถ้ามึงจะออกไปดีฟอ่ะเดี๋ยวกูให้เดมอนมาสแต็กของกูแล้วกดให้ก็ได้นะแต่ว่าแต่ว่าเดมอนมันน้อยว่ะ
อืม
เดมอนมีสี่ตัว ซึ่งเป็นเรียมเบสอะ
รอรอก่อน
สี่สิบเก้า
นบถ้าจะเฟกคอด้วยนะเดี๋ยวให้สไปกด หัวไหน
น่าละ รอรอ engage engage หน้าประตูในห้าสี่สามหนึ่ง
เนี่ย
drop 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 สวยสวยสวยกลับมากลับมา มันฝึกรับเปล่าวะนะข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังรอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้ารับรับข้างหน้ารับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้ารับข้างหน้า
เฮ้ย รับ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 
รับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า รอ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 
มึงมึงมึงฝึกเดมอนปะเนี่ยไอ้สัส คอส คอสเดมอน
โฮรอโฮรอโฮรอ มี engage ยังโฮรอก่อน
สี่สิบสอง
รอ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 
น่าจะต้องเอา engage engage แล้วเพราะว่ามันแข็งอะ
รอรอรอ engage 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 หน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 หน้าประตูหน้าประตู drop มา drop มาแล้วโฮไว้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 
เออมาละ
โฮโฮรอโฮรอโฮรอ
เตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับ
รอรับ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 
เดมอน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 ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีว่ะ
รอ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 ข้างข้างข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังรับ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 เดินออกมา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 แล้วมอง north east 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 shallow ในห้าสี่สามสองหนึ่ง
เดมอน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  สวย ลุกกัน
north east shallow มา shallow มา shallow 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 มากลับเข้าประตูกลับเข้าประตูไปกลับเข้าประตูกลับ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 รอรอ defense หน้าประตูรอ defense หน้าประตู กลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาดูข้างหน้าระวังรอรับข้างหน้าหน่อยพี่รอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อย คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิล ไปรอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อย
ข้างหน้ากลับมา
มันลุกมันลุกนะมันลุกนะมันลุกนะรอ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 ก่อนรอก่อนรอรอรอแล้วก็ชาโลชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามสองชาโลมาชาโลมาชาโลมาสวยสวยสวยโหรอโหรอโหก่อนโหก่อน
มึงจะเล่นข้างนอกไหมไอ้เหี้ยหมายถึงว่ามันมันจะ
ประตูกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
มันบุ้ย
สามห้ารอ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 โหไว้ก่อนนะระวังระวัง
สามสิบสี่
ประตูสามสี่
โหรอโหรอดิดาเลมันลดยังอ่ะเท่าเดิมเลยวะลดไปหนึ่งไอ้เหี้ยโหรอก่อน
รับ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 
เฟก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 
เฟก
รอรับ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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ารับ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 เดินออกมาเดินออกมาเดินออกเดินออกกดหัวไหนกดหัวไหนกดหัวไหนปั๊มหัวไหนหน่อยปั๊มหัวไหนหน่อยเดินลงเสาเสาเสาเดินลงเสามาแล้วมอง north east north east รอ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 
มัน
เสาเวสมาเดินเสาเวสมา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 แล้วมองแล้วมอง east east ชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่ง east east ชาโลมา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 กลับเข้าประตูกลับเข้าประตูไปกลับเข้าประตูไปรอ def รอ def รอรอ def รอ def full def full def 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 เปิด demon เลยเปิด demon เลยเปิด demon เปิด demon เปิด demon แล้วเดินเข้าเปิด demon แล้วเดินเข้าเปิด demon แล้วเดินเข้าเลยมาโฮโฮข้างหน้าก่อนโฮข้างหน้าก่อนโฮข้างหน้าไว้โฮข้างหน้าไว้รอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อย
รับ
ข้างหน้าไว้รอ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 ก่อนนะรอก่อนรอก่อน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่ไหวว่ะเหี้ยถ้าออกไปนี่ตายหาแน่เลย
รอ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 
บุ้ยจัด
รอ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 มีเกียรติแล้วเนาะรอรอก่อนนะหอกหอกหอกดึงให้หน่อยพี่ขอตักตัวนะรอรอไอ้เกียรติหน้าประตูในห้าสี่สามตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยน่ะเอาเอาเอา
เอ้ย พอเริ่ม
โอ้โหก่อน
คุณคุณโอมอย่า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 ยิวเยอะเดี๋ยวมานาหมด
รับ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 ข้างหน้ารับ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 ข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้ารับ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 โอ้โหก่อนโหก่อน
เข้ามาฮิวเข้ามาฮิว
โหก่อนโหก่อนโหก่อน
เข้าไปลึกๆนะครับคนที่เนี่ยเพราะฮีโร่น้อยนะ
ดี
กลับกลับกลับเข้ามาพี่กลับกลับเข้ามากลับเข้ามาให้มันเดินมาหน่อย
ดีเพถ้าไม่
มันไม่กล้าเดินละ
ถ้าไม่ใช่ turn เราไม่ต้องเอาหน้าไปจ่อประตูครับ
โหรอโหรอโหรอแล้วมองหน้าประตูหน้าประตูในห้าสี่สามตอนนี้เกียร์มาเกียร์มาเกียร์มาหน้าประตูหน้าประตูสวยสวยโหโหไว้โหไว้
มันสุด
โหไว้รับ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 หน่อยรับหน่อยอย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปรอรอมัน fake เลยวะมันยังไม่จ่าย damage เลย
เมื่อกี้อะไรเราหยุดมันหรือเปล่าวะทำไม
รอรอรอ
มันโดนหัวตดผมอะ
โอเค
รอกันพี่รอ
อ๋อมันบอกมันไม่มี hammer
เป็นช่วงเด็ด
ยังทุบอยู่เลยรอรอเอ็นเกตเอ็นเกตหน้าประตูในห้าสี่สามตั้ง drop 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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยมันรู้ว่าโหรอโหรอรอรับรอรับรอรับมันลุกมันลุกรับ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 ข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า
มันคืออะไรมันคืออะไร
รับโฮโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนอย่าออกไปอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปรอก่อนรอ
วิวิจารณ์ครับ
รอรอรอผมว่ารอบนี้เดี๋ยวพอมีเกตเดี๋ยวผมจะออกไปนะออกไปไม่ไกลอ่ะแล้วรอ demon รับข้างหน้าประตูนะ
โอเคโอเค
อย่าอย่าตายนะรอรอจ่าเดมหน้าประตู
โลคัสเตรียมรับเลยครับ
รอรอรอ รอก่อนรอก่อน รอเดมอนรับหน้าประตู
ประตูสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้ายังมีไอ้เหี้ยไอ้บาลานซ์อ่ะ
เดินออกมาเดินออกเดินออกมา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 เราโฮโฮหน้าประตูไว้ก่อนโฮหน้าประตูไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไอ้ space ออก space ออกโฮหน้าประตูโฮหน้าประตูรอรอรอยังไม่เห็นนะรอก่อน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 รับรับรับ รับรับรับแล้วเดินเสามาเดินเสามาเดินเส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 าแล้วมองเวทเวทชาลงในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทชาลงมาบิ๊กแคปจอบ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 สวยเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นประตูมาเดินขึ้นประตูมาเดินเข้าประตูเดินเข้าประตูเดินเข้าประตูก่อน เดินมาเดินมาเดินมาเดินเข้าประตูมา
กลับไป ให้ค้าได้
เดินเข้ามาเดินเข้ามาพี่พาเรามีสี่คนเดินเข้ามาใครโลอ่ะเดินกลับมา
เสื้อเฟ จ่ายหัวไหนไปเลย
เดินกลับมาเดินช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมา เดินกลับมาเดินกลับมาระวังระวังมันเกตเดินกลับมาเร็วเดินกลับมาเดินกลับมาก่อน โอ้โหเดี๋ยวรอรอเดมอนอีกรอบนึง รอเดมอน
มีแล้วเดมอนมีแล้วเดมอนมีแล้ว
รอก่อนรอก่อน
นบนบมึงออกไปไกลมากกูเดมอนไม่ถึงกูอยู่ข้างใน
โอเครอรอรอ
รับรับ
รับรอรับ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 เดินออกมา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 เดินอีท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 มาเดินอีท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 เดินอีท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 มาเดินอีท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 มาแล้วมองเสาเสาชาโลในห้าสี่สามสองเสาชาโลมาบิ๊กแคปดรอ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 ปเดินกลับเข้าประตูเดินเข้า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 ประตูเข้าประตูไปรับฮิวก่อนรับฮิวก่อน ผมว่าอีกรอบหนึ่งน่าจะชนะละ รับฮิวก่อนรับฮิวก่อนเดินเข้าไปพี่ เดินเข้ามารอรับข้างหน้าด้วยรอรับข้างหน้าด้วยรอรับข้างหน้าด้วย
เอ็มเกมมันมาแล้วนะ
โอ้โหรอโหรอโหรอก่อนพี่ โอ้โหไว้
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ประตูสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โหไว้โหไว้โหไว้ก่อนนะพี่
หน้าได้
รอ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  รอก่อนรอก่อน รอรอรอ โหโหโหไว้ยุตีครับโหรอลงเดินออกมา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 เดินอีทมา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 รอรอรับรอรับรอรับเดินอีทมาเดินอีทมาเฟกเฟกเฟกรับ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 เดินอีทมาเดินอีทมาแล้วมองเสาอีทเสาอีทชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอีทชาโลมาแบ็คไลน์ทางนั้นเลยสวยเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตนัวเลยนัวเลยเดินขึ้นน็อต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  คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมากดดันกดดันมันเข้ามากดดันมันเข้ามารอเดมอนนะพี่ยังไม่เสียเนาะเสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมา
อีกเก้าวิ
เสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมาผมอยู่นี่ผมอยู่นี่เสาเวสมาเดิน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 ออกเวสมาก่อนเดินออกเวสมาก่อน รอรอลงเสามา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 แล้วมองทางอีทอีทชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งอีทชาโลมามันรีบแล้วไล่ฆ่าเลย
ลงมาเลยพี่รออะไรนะ
ไม่
ชนแล้ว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 
มามาแล้วนะ
โอ้โหโอ้โห ไปไปไปรอรอรอ รอรอรอเอเกตเอเกตเอเกตหน้าประตูในห้าสี่สามสองเอเกตมาเอเกตมาเอเกตมา สวยสวยสวยกลับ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  รอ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 ประตูจะแตกละเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเลยเดินขึ้นน็อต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 ไปประตูสองเลยประตูสองประตูสองทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลยรอรับรอรับข้างหน้า เดินขึ้นน็อตมาเข้าเข้าประตูสอง เชื่อแปดนาทีเข้ามา
อีเค
มาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
แต่ผี
เฮ้ยเพื่อนค้างเรียบร้อยพี่ฟ้าค้างสิบห้าแล้ว
ลุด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 
รอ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 โอรอโอรอ
กำลังเข้ากำลังเข้า
แค่แทงแค่แค่แทงหัวแข็งแค่แทงหัวแข็ง
โหก่อนแทงแทงแทงออกมากดดันมันหน่อย damage damage ออกมาแล้วออกมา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 แล้วโหโหตรงหน้าประตูไว้โหตรงหน้าประตู
เต็มเดมอนมาประตูนะ
รอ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 
ไอ้นี่หัวสโมกเนี่ยไอ้ตัวตัวบาลาน
โหโหก่อนโหก่อนคิวคิวบิวเลยแค่น่ะจะเดี๋ยวก็ตายโหโหไว้ รอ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 แล้วมองมองหน้าประตูในห้าสี่สามตรงหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู drop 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 เดินขึ้น north ไปเดินขึ้น north ไปสวยสวยสวย เดินขึ้น north เดินขึ้น north ไปพี่พอเริ่มมันตายว่ะเดินขึ้น north รอรับรอรับรอรับมันลุกแล้วรอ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 รับรับรับ
เดมอนเดมอนเดมอน
รอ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 รับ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 ลงเท้ามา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 เดินเดินมาจับจับหน้าประตูให้มาจับหน้าประตูจับหน้าประตูจับหน้าประตูไว้จับหน้าประตูไว้แล้วมองหน้าประตูในห้าสี่สามสองหน้าหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู drop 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 นิดเดียวนิดเดียวกลับกลับมาโฮกลับมาโฮ
ได้ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ
กลับมาโฮไว้กลับมาโฮคิวคิวดับเบิลกดกดดันมันไว้อย่าให้มันเข้าประตูมั้ง รอรอเดี๋ยวจะออกไปเล่นข้างนอกละโฮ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 ไว้ก่อนโฮไว้ก่อนน่าคิวดับเบิลดิข้างในตัวเดียวจะตายแล้วคิวดับเบิลคิวดับเบิล เราแทงแทงมาโฮข้างหน้าหน่อยพี่แทงมาโฮข้างหน้าไว้
ลงแล้วมาลงข้างหน้ามาลงข้างหน้ามันจะดึงไป
แทงโฮข้างหน้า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 คิวดับเบิลนิดเดียวทีเดียว ทีเดียว เดินลงเท้ามาเดินลงเท้ามาเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาลงเท้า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 ลงเท้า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  ลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามาแล้วมองเท้าเท้าชาโร่ในห้าสี่สามสองตัวเดียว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 รับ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 ไป ลงเท้ามาลงเท้ามา
มองไม่เห็นนะ
ลงเท้าเท้าเวมาเฮ้ยทำไมมันเหมือนรีบเลยวะ
มันเมาอัพแล้วตายวะ
ออเลอร์มันตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปล่อยปล่อยเลยบอกมันโอซีไม่พอ
เอ้ยมีมีหมอบมาอีกมีหมอบมาอีกเห็นปะ
มันเอามันไอ้เหี้ยเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา